ไปไหนนะ หาแม่เหรอ ไปไหน เย่ หนูไปไหนนะหาแม่เหรอ
หาแม่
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 แม่กลับแล้ว
กลับแล้ว
กลับแล้ว
อ้าว
อ้าว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงมาหนูมาเที่ยว
เที่ยว
ซื้อของ
ของ
ไปหาแม่ไหม
แม่
แม่อยู่ไหนอะ
ไหนอะ
ไม่รู้สิ
ไหน
ไปเปล่า
ในนู่น
ในนู่นนู่นไม่มี
เมีย
ไม่มี เอา
เมีย
ไม่มี แม่หาย
เมีย
แม่หาย
หาย
หาแม่
หาแม่
จบแล้ว
แล้ว
จบแล้ว
ของ
ฮะ
ของ ใหญ่
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>